ครับ เรื่องไหนผมครับ แกงไหนครับ แกงไม้ไผ่ ไผ่ไหนนั้นครับ
ไม้ไผ่หวาน แล้วก็ จะแกงใส่เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดเขียด ผม
เอาย่างยี่ครับ ครับ ย่างยี่ นางคือหมอ
ดีๆ เลย
ครับ หยิบตำเอาได้ครับ
ใครจะไปขยี้ตำมันดีกว่า ครับ ฝนมันตก แล้วป่าไม้นั่นนกหนำเนาะ
ครับ
นกยางสลัดเนาะ
เพราะว่าเห็ดปวก ยอด
ไปเอายาง
ยอด ยอดไหน นี่ครับ เอาอูบ นะผมเอา
ยางก็เอาเห็ดปวกมา
เอาภูไทนี่
ไปเก็บยางก็เอาเห็ดหอนมา
เรื่องไหนคนครับ เรื่องนี้ เรื่องเยอะนะ ฐานัง ดู แกงเห็ดกินข้าวเลย กินข้าวกับแกงฮ้อน
ลาบเป็ด
แกงฮ้อน นะ ผมชอบแกงหน่อไม้ไผ่บ้านครับ
ไม้ไผ่หวาน ไม่ใช่ไผ่ว่าน ไม้ไผ่หวานไม่ได้อยากกิน
นะผม นะ เอาอย่างนี้ นะผม คนอีสานมาอย่างนี้
ฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดเว็น ว้าย โอ๊ย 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 โอ๊ย
เอา เอาครก ราด อันนางอันชื่อครก ที่ คือเทสีเอ็ดน้อยหนึ่ง ไอ้เขาเทหม้อเสร็จ เสร็จ กินเลย เห็นแดดฮ้อนๆ นี่ครับ ครับ ถ้ากินแดดเย็นๆ กินแช่ กินแช่ครับ นี่ครับ ครับ ครับ เรื่องต้นไม้ครับ เป็นร่องพดนะครับ นะครับ สีเหลือง สีเหลือง แทงอันนั้น มันพด บอก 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 หาผมตำ อะไรนั่ง อันนั้นเอาจองพักคือนั้น สี่ร้อย ที่ทำอันที่เอ็ด อันทะเล สุดท้าย อันทะเลครับ นี่ครับ
ใส่ยานางเหมือนกันมันน้อย
เห็ดก้อม
มันให้ถ่ายกับอีกวัน ข่าวที่ให้ถ่าย
ถ่ายแล้ว
ดีค่ะ
มาแซ่บ เป็ดนี่ครับ คุณครับ ให้คนมาขายครับ
ลาบเป็ดต้มเป็ดกิน ดุหน่อยไหนตั้งแต่เช้าเลยเบานี่ บักเลยต้มเป็ด เอาเห็ดปวกไปใส่
อันนี้เอาเห็ดโอ๊ะไปเชื่อเช็ด เอาเงิน เงินเช็ด ไลค์ แชร์ ชอบ เอ็นจริงครับ นะครับ ครับ